ศาลสั่งจำคุก4 เดือน พิธา ธนาธร ช่อ ปิยบุตร และพวกคดีแฟลชม็อบ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ศาลแขวงปทุมวัน ศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำที่ 767/2563 ที่พนักงานอัยการศาลแขวง 6 ปทุมวันเป็นโจทก์ยื่นฟ้อง นางสาวณัฐฐา นายพริษฐ์ นายธนวัฒน์ นายธนาธร นายปิยบุตร นางสาวพรรณิการ์ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ และนายไพรัชโชติ เป็นจำเลย 1-8 ในความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อน เป็นการเริ่มชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมง ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะในรัศมี 150 เมตร จากกรณีที่กลุ่มจำเลยร่วมในการชุมนุมแฟลชม็อบบริเวณสกายวอล์ก สี่แยกปทุมวัน หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2562 โดยในวันนี้จำเลยเดินทางมาศาลพร้อมทนายความ ซึ่งศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องโจทก์สั่งจำเลยจำคุก 8 คน คนละ 4 เดือน รอลงอาญา 2 ปี ส่วนความผิดตามข้อหาอาญาและความผิดวินัย ไม่แจ้งการชุมนุมและไม่ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมปรับ 11,200 บาท